สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ของใบเฟิร์นนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นพาเพื่อนๆมาปลูกน้องต้นไม้จิ๋วนะคะ เนื่องจากเฟิร์นไปได้กระถางดินเผาอันใหม่มาไซส์น่ารักมินิมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้ค่ะทุกคนน้องเป็นกระถางดินเผานะคะ คือเฟิร์นไปซื้อกระถางราคาส่งมาขายที่สวนนี่แหละ ก็เลยได้เจ้าคนนี้มาด้วยนะคะน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกน้องแคคตัสนะคะ ลงไปในกระถางดินเผาอันนี้ ก็ไม่รู้จะปลูกได้ไหมปลูกถนัดไหมคือเราไม่เคยปลูกอะไรที่แบบว่าอันเล็กขนาดนี้มาก่อน
Okay.
ไม่เคยใส่กระถางอันเล็กขนาดนี้มาก่อนนะคะ ทุกคนดูดิมันเล็กมาก แต่น้องก็คือมูมินะคะ มีเจาะรูตรงตูดมาด้วยแล้ว ส่วนอันนี้จะเป็นเจ้าไม้จิ๋วที่เราจะเอามาใช้ในวันนี้นะคะเฟิร์นดึงมาจาก pot เลยทุกคนเมื่อเช้าก็คือจิ้มออกมาจาก pot เลยนะคะ เพราะว่าด้วยความที่กระถางมันเล็กมากต้นไม้น้องแคคตัสของเราก็เลยต้องเล็กไปด้วยนะคะ ทุกคนแต่ไซส์นี้ก็คือสามารถปลูกแยกปลูกได้แล้วนะคะ ก่อนจะไปเข้าเรื่องปลูกแคคตัสกันนะ วันนี้เรามีอะไรมาอวดค่ะ ด้านหลังเรานี่เองนะคะแทมแด อันนี้ก็คือ ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างบานสไลด์นะคะ ที่อยู่ในหน้าร้านของเราเราเคยบ่นๆไปว่า ตรงนี้มันจะมีพวกสายไฟรั้วลวดหนามที่มันละเกะละกะใช่ไหมแล้วแบบรกสายตาทุกคน ตอนแรกก็คิดว่าจะเอาต้นอะไรมาวางดี สุดท้ายก็กลายเป็นไทรเกาหลีนะคะน้องก็น่ารักบังแดดให้เราด้วยนะคะ ทุกคนเมื่อเช้าแดดมาก็แบบว่าบังเกือบมิดเลยนะคะ อาจจะมีแดดมาพรอมแพรมนิดนึงก็กำลังคิดอยู่ว่าจะติดม่านดีไหมจะบังแดดได้ช่วงเช้าๆค่ะ แต่คือตอนนี้ช่วงตั้งแต่ประมาณ 11 โมงจนถึงเย็นเลยอะตรงนี้คือร่มตลอดเลยนะคะ ก็เลยยังลังเลอยู่ว่าจะติดม่านดีไหมนะคะ เนี่ยทุกคนดูสิ น้องมีความน่ารักกุบกิ๊บมากๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยวตรงนี้ว่าจะเล็มให้มันเป็นทรงสักหน่อยนะคะ เนี่ยอันนี้ก็เลอะเลอะอยู่ยังไม่ได้เคลียร์นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเอาน้องลงกระถางดินเผา อันนี้เป็นกระถางดินเผาที่เฟิร์นซื้อมานะคะ เอามาลงน้องแบบนี้เลย แล้วก็โรยหินสีขาวแบบนี้ได้มา3ถุงร้อยแต่กว่าจะเต็มพื้นที่อะทุกคนหมดเป็นหมื่นเหมือนกันนะคะ กระถางนี้ก็น่ารักดี น้องก็แบบต้นใหญ่มาก เนี่ยค่ะทุกคนดูนะ อันนี้สูง 2 เมตรนะคะ 2 เมตรหน่อยๆด้วย แต่ทีเนี้ยตอนไปซื้ออยากได้ประมาณไม่สูงขนาดนี้ อาจจะประมาณเท่านี้ แต่พอดีคุณป้าของหมดนะคะ ก็เลยให้เรามาต้นเบ้อเร่อเลยนะคะ ในราคาเท่าเดิม มันก็แบบบังสายตาได้ดีมากทุกคน ถ้าแบบแหวกเข้าไปเนี่ยจะเห็นปะ มีท่อสีเหลืองๆอยู่เนี่ย พอออกมาอย่างนี้ก็คือไม่เห็นเลยอะทุกคน เนี่ยนะ นี่ต้องขยับน้องต้นนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าห่างไปนิดนึง เห็นไหมทุกคน คือตอนแรกมีความรู้สึกว่าหน้าต่างใหญ่ ปรากฏว่าหน้าต่างคือกำลังดีเลยนะคะ สวยเลย ชอบมาก ไม้นี่เฟิร์นซื้อมาจากจังหวัดแพร่นะคะ ได้มาจากแพร่ เดี๋ยวเฟิร์นทิ้งพิกัดไว้ให้ ลายไม้สวยมาก เป็นไม้สักเกตออปใช่ไหม ของจังหวัดแพร่นะคะ ก็คือเป็นไม้สักอายุประมาณ 30-40 ปี อุปกรณ์ของเราวันนี้ค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นดินปลูกนะคะ เป็นดินสูตรของที่สวนเราเอง ส่วนอันเนี้ยเฟิร์นเอามาลองก้นนะคะ จะเป็นพวกกาบมะพร้าวนะคะ ส่วนอันนี้เป็นดินญี่ปุ่น วันนี้จะโรยดินญี่ปุ่นเพราะรู้สึกว่ามันแบบน่าจะสวยกว่า อันนี้ก็น้องกระถางดินเผาน้องฟอเซปนะคะ เอาไว้คีบปลูกจิ๋วต่างๆนะคะ มีหลายอย่างมาก น่ารักสุดๆเลย รู้สึกว่าเดี๋ยวลองผ้าหน่อยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวโต๊ะเราจะเลอะนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นโต๊ะที่แบบว่าจะใช้วางในร้านเนาะ ขออนุญาตวางนิดนึง เดี๋ยวปลูกน้องๆเสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปรีวิวเจ้าแคคตัสคอนโดนางฟ้าที่ได้มาจาก Shopee นะคะ คือจะเอามาลงหน้าแถวๆนี้นี่แหละตกแต่งนะคะทุกคน พร้อมยังพร้อมแล้วไปลุยกัน นี่ความน่ารัก ความน่ารักเวลาอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มก้อนทุกคนน่ารักมาก ที่เฟิร์นใช้วันนี้จะเป็นพวกกาบมะพร้าวเล็กๆแบบนี้นะคะ ไม่เอาใหญ่มาก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปอุดรูจนแบบว่า น้ำระบายออกไม่ได้ ใส่ลงไปเลย อันไหนรูใหญ่ก็ใส่อันใหญ่หน่อยละกัน นะ นี่ ต่อไปนะคะเราจะมาใส่ดินให้น้องๆค่ะรู้สึกว่าจะใหญ่ไปนิดนึง จะใหญ่กว่าปากกระถางนิดนึง อาจจะใส่ยากนิดนึงนะคะ
ใส่ไปครึ่งเดียวก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าเราจะได้ใส่พวก กระบองเพชรง่ายๆนะคะ ถ้าเราใส่แค่ครึ่งเดียวเนาะ
ถ้าใส่เต็มเลยพวกส่วนที่เป็นรากอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะยากนะคะ เพราะว่าอันนี้น้องเขามีรากแล้วก็ตัวลำต้นแล้ว เวลาปักลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราค่อยใส่ดินเพิ่มนะคะ เพื่อให้เต็มกระถางแล้วเหลือที่ไว้โรยพวกดินญี่ปุ่นด้วย ตอนนี้เรามาอยู่ที่ขั้นตอนเอาน้องๆใส่กระถางนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะใส่ไปให้หมดเลย ก่อนที่จะมาแนะนำชื่อสายพันธุ์หลังจากที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเฟิร์นมาแนะนำชื่อสายพันธุ์ละกันเนาะสิน้องๆน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ย้ายมาอยู่อันนี้ดีกว่า บางต้นอยู่ต้นเดียวจะเหงาเกินไป เอาไป3ต้นเลย แล้วก็โรยดินญี่ปุ่นไปเลย ก็เป็นน้องแวงกาเทียนะคะทุกคน อวดนะคะ น้องต้นแรกที่ทำเสร็จนะคะ เบลกรุบมากๆนะคะ เดี๋ยวไปทำต้นอื่นกันต่อ จะเป็นน้องยิมโนด่างนะคะ ด่างสวยด้วยต้นเนี้ย แต่ถ้าพอน้องเขาโตแล้วว่าแบบแน่นเกินต้องเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไม่โตเนาะ อันนี้ก็อยู่ได้ไม่นานหรอกทุกคน เดี๋ยวแป๊บๆน้องก็โตนะคะ เพราะที่เอามาเนี่ยเป็นแบบพันธุ์ที่แบบโตไวทั้งนั้นเลย น้องจะเอียงนิดนึงนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร น้องเอียงนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะน้องยิมโนด่างเรียบร้อยค่ะ ต่อไปมาปลูกน้องแอสโตกันค่ะ ทุกคนก็ปักน้องลงไปกึ่งกลางก่อนนะ แล้วแบบว่าใช้มือคอยพยุงเอานะคะ เขาอยู่กึ่งกลางตั้งๆแบบนี้ น่ารักมาก ก็ปิ๋วหลิวมากทุกคนดูสิ อันนี้น้องแอสโตนะคะ ลายข้างบนยังไม่ออก ยังไม่รู้ว่าจะเป็น V หรือว่าตัวแบบธรรมดา อันนี้น้องมาแบบจับสามนะคะ มีแฟเรีย มีแมมโคลัมบิน่า แล้วก็มีน้องกลีบมะเฟือง โอ้กลีบมะเฟืองมีติดอยู่นี่อีกต้นหนึ่งสรุปเป็น4อันนะคะ กระถางนี้ ต้นเล็กๆก็จะปลูกยากนิดนึง จริงๆต้นเล็กเราสามารถใส่ดินลงไปก่อน แล้วค่อยเอาน้องจิ้มลงไปก็ได้นะคะ แต่เนื่องจากเราใส่ไปแล้ว เราก็จะใส่ไปเลยนะคะ อันนั่นไง ทับน้องโคลัมบิน่าไปแล้ว นับถือคนที่แบบทำของจิ๋วๆเลยอะ มันยากนะเนี่ย น้องเฟเรียลงไปต่อ น่ารักไม่เบาเลยค่ะ นี่ชอบอ่ะ ปลูกแบบ3ต้นน่ารักเนาะ เจ้าคนนี้คือน้องแมมโคลัมเบียนานะคะ ดอกสีชมพู บ้านใครยังไม่มีมั่งไปหามาเลี้ยงนะ เพราะว่าดอกน่ารักมากเลยแหละ เฟิร์นยังมี pot จิ๋วๆอยู่อีกเยอะเลยนะคะ ที่แบบรอแยกเอาไปลงในโซน 25 บาท เสร็จแล้วค่ะ น่ารักไหม เดี๋ยวนี้คุณแม่ก็มีอาการนะคะ คือแบบถ้านั่งนานหรือแบบนอนแบบผิดท่าอะไรเงี้ย จะเป็นแบบเหน็บชาตะคริวเริ่มกิน สงสัยว่าลูกจะแบบดึงแคลเซียมจากแม่ไปใช้หรือเปล่า น่าจะต้องเสริมแคลเซียมนะคะ คือเฟิร์นไปได้แคลเซียมแบบน้ำมาแล้วแบบว่าไม่ค่อยชอบกินเลยอะเพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบกินบ้างไม่กินบ้างอะแล้วแต่อารมณ์ เพราะไม่ชอบรสชาติของมันเลยอะดูค่ะน้องซุปเปอร์ต้นจิ๋ว มุกมิกมาก อันนี้เป็นกิ่งน้องหูกระต่ายนะ ที่เฟิร์นไปเด็ดมาเด็ดสดเลย แล้วก็ตากแดดไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ก็พร้อมลงปลูกแล้ว เพราะว่าตัวนี้รากเขามาง่าย แต่อย่าไปโดนขนเขานะมันคันนะคะทุกคน ใช้ที่หนีบเอานะคะ อันนี้ต้องช่วยน้องออกแรงกดนิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องเขาแบบยังไม่มีราก ก็คือเด็ดสดมา ก็เลยยังไม่มีรากนะคะ นี่โอ๊ยน่ารัก อันนี้คิ้วเลยอะ ต่อไปเจ้าคนนี้ค่ะ เจ้าคนนี้เป็นน้องยิมโดดะเหมือนกัน แต่ว่าเป็นโทนแบบว่าส้มดำ สีเนี่ยเปลี่ยนได้นะคะทุกคน เรียบร้อยแล้ว น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อไปไอ้เต้าเมโล มันเป็นไม้ยักษ์ทำไมแม่เอามาใส่กระถางจิ๋วขนาดนี้ น้องเมโลมาแล้วค่ะ อันนี้จับสอง อันนี้เป็นน้องกีบมะเฟืองจับสองค่ะ ใส่ดินลงไปเลย เรียบร้อยแล้วค่ะน้องกีบมะเฟือง ถ้าได้ที่ตักอันเล็กกว่านี้จะดีเลย กระถางดินเผาเนี่ยมันจะแบบระบายน้ำได้ดีนะคะทุกคน ลูกค้าจะชอบทักมาถามว่าน้องมีดอกตุ่มดอกไหม บอกว่าช่วงนี้น้องติดดอกอยู่ตลอดนะคะ เรียบร้อยแล้วน้องชูแมน คือตอนเด็กอ่ะเขายังเป็นต้นเล็กๆใช่ไหมมันจะยังไม่ค่อยเข้าทรง มันจะแบบดูแบบยืดๆยาวๆนิดนึง แต่เดี๋ยวพอเราไปปลูกได้น้ำได้แดดเขาก็จะแบบอ้วนสมบูรณ์เองนะคะ และนี่ก็คือผลงานของเราวันนี้ค่ะทุกคนน้องๆน่ารักมากๆเลย ยิ่งมองมุมนี้ยิ่งสวยอ่ะ ใครชอบก็ไปหาทำกันเอานะคะ ดูคอนโดนางฟ้าตามสัญญานะคะ อันนี้ก็คือเฟิร์นสั่งมาจาก Shopee อ่ะทุกคน กอละ100เอ้ยไม่ใช่ แท่งละ100นะคะทุกคน อันนี้ความยาวประมาณ1เมตรนะคะ ถึงอันนี้น่าจะเกินเมตรปะ น่าจะเมตรหน่อยๆนะคะ ก็คือเขาก็มีแถมมาให้ด้วย เฟิร์นสั่งมาทั้งหมด10ต่อนะคะ แต่น่าจะได้หลายต่ออยู่ เนี่ย สวยนะ ผิวมันค่อนข้างจะเงาอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นแปะพิกัดไว้ใต้คลิปนะคะ ใครอยากได้ก็ไปดูนะ บางต้นมันก็จะมีตำหนิอะไรอย่างเงี้ย พวกโรคอะไรอย่างงี้มาบ้างนะคะ แต่เราไม่ซีเรียส เดี๋ยวเราค่อยไปแบบ renovate เอานะคะ เอาไปปกปิดเอา เดี๋ยวเฟิร์นจะเปิดสวนวันที่ 27-28 สิงหาคมนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะเปิดยาวตลอดเลย ก็เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกคน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ เพื่อนๆต้องแวะมาให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นว่าเรา renovate หน้าร้านใหม่ข้างหลังเรานี่เองนะคะ คือหน้าร้านตอนนี้ก็คือแบบน่ารักมากๆนะคะ เหมาะแก่การถ่ายรูปมากๆ คุณแม่ก็แบบถ่ายรูปทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้เฟิร์นก็ตั้งท้อง 4 เดือนเต็มแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวปลายเดือนก็จะประมาณ 4 เดือนหน่อยๆแล้วนะคะ ท้องอาจจะแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ทุกคนหวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ เราวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย